สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Flavor Library ห้องสมุดแห่งความหอมนั่นเองนะครับ และในวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาทำแซนด์วิชกระเป๋าทูน่าทรัฟเฟิลแบบใหม่ ที่มีกลิ่นหอมของเห็ดทรัฟเฟิลแบบสไตล์ยุโรปนะครับ และพิเศษเลยนะครับ ไม่ต้องใช้เห็ดทรัฟเฟิลจริงๆลงไป เราก็ได้กลิ่นหอมของเห็ดทรัฟเฟิลแล้วนะครับ เพราะเรามีตัวช่วยนั่นก็คือ Flavor Library กลิ่น Classic Truffle นั่นเองนะครับ ซึ่งกลิ่น Classic Truffle นี้นะครับจะให้กลิ่นหอมของเห็ดทรัฟเฟิลที่ซับซ้อนนุ่มลึก หรือ Complex and Deep Profile นะครับด้วยลักษณะที่โดดเด่นของกลิ่นดินหรือ Earthy Note กลิ่นของเปลือกไม้หรือ Woody Note และกลิ่นของวอลนัทหรือ Nutty Note นะครับ จึงทำให้เข้ากับทุกเมนูขนมหวานและอาหารได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ และในส่วนผสมจะมีอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ครับ ในส่วนผสมจะมีแครอท เห็ด หอมใหญ่ ทูน่า มายองเนส น้ำตาล พริกไทย และ Flavor Library กลิ่น Classic Truffle ครับ ครับในขั้นตอนแรกนะครับ ผสมน้ำตาลกับมายองเนสเข้าด้วยกันแบบนี้นะครับ และคนส่วนผสมทั้งสองอย่างนะครับให้เข้ากัน ทำแบบนี้นะครับจนน้ำตาลละลายเลย จากนั้นนะครับ พักทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของทูน่ากันนะครับ ทำในส่วนของทูน่านะครับ ใส่ทูน่าลงไปในอ่างผสมเลยนะครับ ใช้ช้อนบี้เล็กน้อยนะครับ เติมพริกไทยลงไป จากนั้นนะครับเราจะดับกลิ่นคาวของทูน่าด้วย Flavor Library กลิ่น Classic Truffle ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับใส่หอมใหญ่ลงไปครับ แครอทครับ และเห็ดครับ สุดท้ายครับ มายองเนสที่เตรียมไว้ครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวนำไปทำเป็นแซนด์วิชกันเลยนะครับ ครับในขั้นตอนนี้นะครับนำแผ่นขนมปังมานะครับ แล้วก็ทาด้วยมายองเนสนะครับ แบบนี้นะครับ เน้นตรงขอบนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะใช้พิมพ์กดนะครับ ให้ขนมปังติดกันนะฮะแบบนี้นะครับนำทูน่าที่ทำไว้นะครับ ใส่ไปตรงกลางเลยแบบนี้นะครับ เกลี่ยทูน่านะครับ ไม่ให้บางจนเกินไป และก็ไม่ให้หนาจนเกินไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ นำแผ่นขนมปังอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ปิดด้านบนได้เลยแบบนี้นะครับ ครับในการกดแซนด์วิชนะครับของผมจะใช้เป็นพิมพ์วงกลมแบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครนะครับที่ไม่มีพิมพ์วงกลม ก็สามารถใช้แก้วน้ำหรือถ้วยทรงกลมแทนได้นะครับ กดลงไปตรงกลางแบบนี้นะครับ กดแรงนิดนึงนะครับ แล้วก็หมุนหน่อยนะครับ ให้ตัวขนมปังเนี่ยขาดนะครับ ค่อยๆเอาตัว แซนด์วิชของเราออกมาครับ ครับนี่ครับแซนด์วิชของเราก็เสร็จแล้วนะครับ และนำไปจัดเสิร์ฟได้ตามใจชอบเลยนะครับ และในส่วนของเศษขนมปังที่เหลือ สามารถนำไปทำเป็นเมนูอื่นๆ ได้อีกมากมายเลยนะครับ แต่ถ้านึกไม่ออกลองเข้ามาดูเมนูที่ผมเคยทำไว้ อย่างเช่นเมนูขนมปังกรอบคาราเมล โดยสามารถคลิกลิงก์ด้านใต้ description นี้ได้เลยนะครับ และนี่นะครับแซนด์วิชกระเป๋าทูน่าทรัฟเฟิลก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขออนุญาตชิมเลยนะครับ รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆครับ และที่สำคัญนะครับกลิ่นของทูน่าและทรัฟเฟิลเนี่ยเข้ากันได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะครับ และอย่าลืมเข้าไปเลือกกลิ่นที่คุณชอบได้ที่ www.flavorlibrary.net Line @flavorlibrary IG flavorlibrary_official ครับ นวัตกรรมใหม่ที่เชฟต้องใช้ วางใจ Flavor Library ดีจริงๆ พี่การันตีครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง Flavor Library นะครับ สำหรับในวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ